สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันค่ะ ว่าลัคนาราศีใดบ้างที่ติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่สองพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ คืองวดนี้นะคะจะไม่ได้ออกมาวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนื่องจากว่าติดวันแรงงานนั่นเองนะคะโอเค เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าหกลัคนาราศีนี้จะมีใครบ้างนะคะ แต่ต้องบอกกันก่อนว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสาม เราจะยกมาแล้วก็บอกกล่าวกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าทำไมชาวลัคนาราศีเมษจึงติดเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่สองพฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะจะไม่ติดโผก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของคุณได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวค่ะ และดาวพระราหูเองก็ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วย และไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระพฤหัสดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ก็ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีเมษและได้ตำแหน่งที่ดีคือราชาโชคด้วยนั่นเองนะคะ ถัดมาคือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ที่ได้โคจรทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีเมษเช่นเดียวกัน และดาวพระอาทิตย์ก็เป็นมหาอุดแก่ดวงชะตานั่นเองค่ะ ถือว่าดาวทั้งสามดวงที่โคจรเข้ามาทับชาวลัคนาราศีเมษได้เกณฑ์ที่ดีทั้งสามดวงเลยนะคะ เป็นทั้งเทวีโชค เป็นทั้งราชาโชค เป็นทั้งมหาอุด เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนเพศหญิง ได้โชคจากคนเพศชาย และมีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมษจะมีการแข่งขันอะไรก็ตามแต่นะคะ สมมุติว่าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาต้องมีการสอบแข่งขันเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในคณะหรือในมหาวิทยาลัยที่คุณต้องการระยะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ ถ้าคุณเป็น วัยทำงานแล้วผลงานของคุณมันต้องไปแข่งขันหรือต้องไปเปรียบเทียบกับใครเพื่อที่จะให้ลูกค้าเขาตัดสินใจเลือกระหว่างบริษัทคุณกับอีกบริษัทหนึ่งตัวคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะตรงนั้นค่ะนะคะถือว่าเป็นจังหวะจะโคนที่ดีมากๆเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีเมษค่ะการที่ดาวโคจรมาทับตัวของคุณและได้ตำแหน่งที่ดีทั้งสามดวงแบบนี้สมัยไม่อยากจะให้จ้องไปแค่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวอยากจะให้คุณโฟกัสไปที่เรื่องของด้านอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นบางคนได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งบางคนได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของชื่อเสียงมีคนยกย่องสรรเสริญเข้ามามากขึ้นก็เป็นไปได้ผู้หลักผู้ใหญ่ support ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะถือว่าชาวลัคนาราศีเมษหยิบจับทำสิ่งใดในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นและสำเร็จอย่างมากค่ะส่วนชาวเมษท่านใดที่งานมีปัญหานะคะก็ต้องบอกว่าคุณต้องพยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะแล้วจะได้รับเรื่องราวที่ดีและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะขอให้เปลี่ยนสถานการณ์ที่มันแย่ๆให้เป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นได้หาจุดแข็งจากสถานการณ์ที่มันเป็นลบตรงนั้นให้ได้แล้วคุณก็จะสามารถเป็นผู้นำหรือว่าได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนค่ะแต่ถ้าเราจะเจาะกันในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะซึ่งดาวพระราหูก็เป็นดาวตัวแทนของการเสี่ยงโชคอยู่แล้วเมื่อมาทับตัวตรงนี้มันก็ชัดเจนค่ะว่าชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภนะบางคนฝันดีฝันแม่นก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวเมษสมัยเองก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ